เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมพี่หมีละลาใน Speed Player กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาอยู่กับน้องลิซ่าที่น่ารักของผมกับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงน้องลิซ่า โอเค คืออาจจะมีหลายคนที่ไม่ได้ปั้นน้อง แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะ ไปรู้จักกับลิซ่าในสายหนึ่งเขาเรียกว่าสายชำนาญธาตุซึ่งโอเค น้องจะเก่งขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเราลองไป test กันดูนะครับผม ไป โอเคครับ เรามาดูค่าสถานะของลิซ่าของผมกันนะครับ ลิซ่าของผมในเลเวล 90 นะครับ พลังชีวิตอยู่ที่ 16,814 พลังโจมตีอยู่ที่ 1,193 และพลังป้องกันอยู่ที่ 746 ความชำนาญธาตุอยู่ที่ 1,000 และพลังกายสูงสุดอย่างที่เรารู้กันก็คืออัพได้สูงสุดอยู่ที่ 240 นั่นเอง อาวุธที่น้องลิซ่าใช้ Scavenger Fragment พลังโจมตีอยู่ที่ 454 และความชำนาญธาตุอยู่ที่ 221 ขัดแค่ 1 นะ ย้ำว่าขัดแค่ 1 artifact ที่ใช้นะก็จะเป็น Sea Tailoring นะครับผมก็ตามนี้เลย โอเคครับ กลุ่มดาวอยู่ที่กลุ่มดาว 2 ซึ่งอันนี้กลุ่มดาวจะขอบอกว่าไม่เกี่ยวกับสายชำนาญธาตุเท่าไหร่นัก แต่จะเป็นเหมือน damage เสริมมากกว่าถ้าเล่นเป็นสายชำนาญธาตุย้ำนะว่าสายชำนาญธาตุ โอเคครับในเรื่องพรสวรรค์นะ อันนี้เป็นความอวยส่วนตัวเลยลงพรสวรรค์ไปที่ 999 นะครับผม ข้อมูลส่วนตัวไม่ต้องเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลิซ่าสายชำนาญธาตุนั้นน้องจะเก่งอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะครับ มาลองกันทดสอบกับรุ่นการด้านหลังเราดีดีกว่า โอเคเพื่อนตื่นมาคุยกันหน่อยทดลองหมายเลขหนึ่ง เอาละครับ การโจมตีปกติของลิซ่าไม่มีอะไรครับ จะอยู่แค่ 400 ถึง 600 สูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะ คือสูงสุดแล้วจริงๆนะในการโจมตีปกติ ซึ่งน้องเบามากดูสิสภาพนะ ส่วนคนสงสัยว่าถ้า skill ท่าเนี่ยอัพมาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยว
You're in for a little shock.
ใจเย็นดิเพื่อน
You've been a naughty boy.
นี่คือสูงสุดของลิซ่าแล้วนะ ในเรื่องการใช้ การโจมตีปกตินะครับผม โดยที่เราจะไม่มีการทำปฏิกิริยาอย่างอื่นเลย โอเคนะครับ โอเคนะครับผม คราวนี้เราก็จะเริ่มมาทำการผสมธาตุกันแล้ว ซึ่งผมจะยกตัวอย่างของตัวละครมาทั้งหมดอีก 3 ตัว อีก2 3 ตัวละครนะ ก็จะมีน้องไดฮิดะที่ได้มาล่าสุดเลย ก็ตามสภาพเลย คือน้องยังไม่ได้ทำนะ โอเค artifact ไอตัวอาวุธที่ใช้ก็จะเป็นตามนี้เลย artifact นี่ใส่มาเพราะการตายนิดนึงนะ แล้วก็เลเวลตามนี้เลย บาบาร่าก็เช่นเดียวกันนะทุกคนดูก่อนนะ ก็คือ ค่าสถานะของทุกตัวละครนั้นผมจะตัดทิ้งให้หมดนะ จะเอาแค่เฉพาะตัวลิซ่ามาใช้เฉพาะเลยนะ ดูได้นะเนี่ย นะ ไม่ได้ใส่อะไรจะเฮ้ย ไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค จากที่เราทดสอบ test เมื่อกี้นะครับ น้องลิซ่าเนี่ยทำ damage ได้แบบน่ารักมาก คือคำว่าน่ารักคือน่ารักจริงๆนะ คือ damage เล็กๆน้อยๆน่ารักมาก คราวนี้เราจะมาลองปฏิกิริยาของการชำนาญธาตุกัน ผมจะเริ่มจากธาตุไฟก่อน เดี๋ยว ขออนุญาตหย่อนลูกตามันก่อน ลงไปคุยกับรากมะม่วงก่อน โอเคครับ คราวที่แล้วเมื่อกี้เราทำราคาเท่าไหร่นะ ประมาณเกือบพันเนาะ คราวนี้มาดู overload กัน เผื่อใครจะเห็นไม่ชัด ขอ กดผิด ขออภัย เดี๋ยวดูอีกครั้งนะ
Come a little closer.
10,000 นะครับ 17,000 คราวนี้เรามาลองสถานะธาตุน้ำบ้าง
He.
10,519 ช็อต2ครั้งด้วย อุ้ย หลบ โอ้ย โดนเต็มๆ
He.
10,519 ครับ โอ้เดี๋ยว เอาละครับ โอเค คราวนี้เรามาลองธาตุไม้กันดีกว่า มันไม่อยู่นิ่งๆให้ผมทำเลยเดี๋ยว โอเคครับ เริ่มตอนที่1ครับ
Hey!
โอเค ทำเป็นบ้านก่อน อุ้ม ไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 26,000 นะครับ 26,200 ทำปลุกเราได้แค่ประมาณ 4,000 กว่าๆนะ
Hi.
20,000 ครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง replay ดูกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ stop ปฏิกิริยาไว้ให้ชัดๆ อีก 2-3 ครั้งนะ แล้วเรามาลองดูกันซิว่า damage ของน้องในการทำในสาย combo เนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับผม
That's close enough.
Everyone hold hands. Make yourselves at home.
Law of the jungle.
Time for takeoff.
Huh? Let me weave you a harp. Here. Surrender and I'll be gentle.
เอาละครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลิซ่าสายชำนาญธาตุในปัจจุบันในตอนนี้เดี๋ยวพี่หมีเนี่ยทำ ทีมของน้องเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและเพื่อนๆล่ะครับได้ทำลิซ่ากันไหมถ้าชอบลิซ่าสายชำนาญธาตุหรืออยากจะได้ลิซ่าสายนี้แล้วก็ลองปั้นกันดูนะครับ โอเคครับก็ขอจบไปที่เรียบร้อยในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับพี่หมีนิดนึงพี่หมีจะภูมิใจเป็นอย่างยิ่งมากเลยนะครับและถ้าชอบน้องลิซ่าอย่าลืมนะครับลิซ่าสายชำนาญธาตุรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้พี่หมีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย